ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยอยู่กับผมกับ James Sense เองนะครับ ก็วันนี้เนี่ยอยู่กับเกม วันพั้นช์แมน The Strongest ในเซิร์ฟจีนดั้งเดิมครับอ่ะก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปการรีวิวของเจ้าแฟลชประกายแสงนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ สาม ดาวด้วยนะ แล้วก็เป็นแฟลชประกายแสง ห้า ดาว แล้วก็ สี่ ดาวม่วงนะครับ ซึ่งพลังของตัวละครตัวนี้เนี่ยอยู่ที่สามล้านเจ็ดนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะ แล้วก็เรื่อง passive แล้วก็ skill ของมันเนี่ยโคตรจะเก่งเลยนะครับ เดี๋ยวเป็นไงเนี่ยเราเข้าไปอธิบายในตัวเกมกันเลย อ่ะก็เข้ามาสู่หน้าของตัวเกมนะครับ ความเร็วของแฟลชประกายแสงเนี่ยก็จะเป็นที่หนึ่งนะครับ ขอพูดถึง skill ของแฟลชประกายแสงก่อนละกันนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆเนี่ยจะงงนะ ก็คือแฟลชประกายแสงนะครับ มันจะไล่ล่าตัวที่ตีหามันก็ต่อเมื่อ ตัวนั้นเนี่ยความเร็วต่ำกว่าแฟลชประกายแสงครับ แล้วถ้ามันต่ำกว่าแฟลชประกายแสงเนี่ยแฟลชประกายแสงจะไล่ล่าทันทีครับ แล้วเมื่อไล่ล่าเสร็จแล้วนะครับก็ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นครับ มันจะสามารถระเบิด damage แก่ทั้งทีมของศัตรูได้ด้วยนะครับ แล้วก็ combo ของมันกับกาโร่เนี่ยก็คือจะไล่ล่าทั้งคู่นั่นเองนะครับ อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูทางด้านของตัวเกมนะครับอ่ะนี่นะครับแฟลชประกายแสงไล่ล่าโกเกสึเมื่อกี้แล้วก็จะระเบิดทั้งเม็ดทั้งทีมนะครับเพื่อนๆก็เห็นนะนี่ครับตีซอมบี้แล้วก็จะระเบิด damage ทั้งทีมนะแต่ว่าซอมบี้แมนเนี่ยมันตายก่อนนะครับอืมกาโร่ติดไปสิบล้านครับ ก็ติดกระดูกหักถึงสามตัวเลยนะครับมีกระบองเหล็กที่ยืนได้อยู่ตอนนี้โกเกสึตีไปครับอืมสิบล้านครับแรงมาก ตอนนี้เหลือเพียงกระบองเหล็กตัวเดียวนะครับที่เลือดยังเต็มอยู่เลยโหโดนนกจิกแรงมากครับ แค่ทั้งคู่เนี่ยใช้เป็นคอของเกียโรนะครับ กระบองเหล็กยังยืนไหวอยู่ครับ อืมสับแหลกครับ ล้านสองครับแต่ว่าติดกระดูกหักสีทองด้วยนะ โอเคจบแล้วนะครับจบไวมากนะครับก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับว่า combo ของแฟลชประกายแสงกับกาโร่เนี่ยก็ถือว่าเป็น combo หนึ่งที่ใช้งานได้ง่ายนะครับแล้วก็ระเบิด damage ได้รุนแรงครับเพราะว่ามันไล่ล่าทั้งคู่ไงคือระเบิด damage แบบถึงไม่ใช่ turn เรามันก็สามารถระเบิด damage ได้นั่นเองนะครับนี่ถือว่าเป็นข้อดีของกาโร่กับแฟลชประกายแสงครับ โอเคแฟลชประกายแสงเปิดก่อนเลยครับ สวยมากนี่เป็นอุปกรณ์สามดาวนะครับก็สองล้านแปดครับหายไปแล้วตัวหนึ่ง อ่ะ King Engine ครับอุปกรณ์สามดาวด้วย โอ้โหสิบเอ็ดล้านครับ นี่ว่าถือว่าจะเป็นตัวที่แรงที่สุดในเซิร์ฟจีนก็ได้นะครับเจ้าตัวนี้ กาโร่แฟนของข้ามันตีมาครับบลับหกล้านห้าครับ ก็โดนปิดกั้นลูกไฟไปสองดวงจากของ skill ของคิงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในเซิร์ฟจีนตัวย่อเนี่ยจะไม่เห็นคิงแล้วนะ อือหือโกเกสึ ulti ไปแปดล้านห้าครับ แรงมากๆโอเคตอนนี้ติดสถานะกระหน่ำมาทั้งทีมครับ ไล่ล่ากันปกติครับเนี่ยกาโร่ไล่ล่าแฟดไปแสงก็ไล่ล่าตามนะครับ กาโร่มาอีกครั้งหนึ่งครับกับ ulti ของเขา แปดล้านสองนะครับติดกระดูกหักหมดเลย กาโร่ถีบหน้าไปทีนึงครับ นกจิกไปทีนึง เปี้ยโอเคจบนะครับแรงมากเลยเมื่อกี้ กาโร่นี่ถ้าปั้นสุดๆนี่ถือว่าแรงมากนะครับแต่ว่ามันก็อัพดาวยากแหละแต่ว่าแฟลชประกายแสงก็ไม่ใช่ตัวละครที่อัพดาวยากนะครับอัพดาวได้ง่ายเลยนะครับก็เพียงแค่ เออเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูแล้วกันนะครับแต่ว่ามันอัพดาวง่ายมันไม่จำเป็นต้องมีตัวละคร top ๆไงเดี๋ยวทำให้ดูนะครับว่าใช้อะไรบ้าง ก็เข้ามาในวันที่หนึ่งมกราคมนะครับอืมแฟลชประกายแสงเปิดไปก่อนเลยครับสองล้านหกนะครับตีสถานะบทขยี้ทั้งทีมเลยครับ คิงเอนจินมาอีกครั้งหนึ่งครับอือหือสี่ล้านห้านะครับถือว่าเบา นี่ครับกาโร่ไล่ล่าไปสี่ล้านห้าเลย กาโร่ไฟตรงข้ามมาครับบุ๊บสิบล้านไหมเก้าแสนเก้าหมื่นนะครับ ไม่ใช่เก้าแสนเก้าล้านเก้าแสนนะครับ อืมโกเกเสือนตีไปครับสิบล้านเลย ไล่ล่าก็ระเบิดเป็น damage ทั้งทีมครับ กาโร่ไปครับทีหนึ่งติดกระดูกหักไปถึง เอ่อสองตัวนี้ไอ้สามตัวนี้ครับ อาชูล่าก็ติดนะ นกจิกไปทีหนึ่งครับ นกนี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสุ่มนะครับแต่ว่าโกเกสึเกียโรเนี่ย เพื่อนๆอย่าพลาดเลยครับควรสุ่มเลยเพราะว่ามันสามารถมาประยุกต์ใช้กับทีม เอ่อฝ่ายฮีโร่ได้นะครับแล้วก็ยิ่งลงกับทีมปีศาจเนี่ยก็ยิ่งโคตรโหดเลยครับ อืมแฟลชประกายแสง ulti ไปครับ โหกาโร่มาอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ขนาดมีตัวไม่ครบนะครับมัน ulti ไปเจ็ดล้านสองอ่ะ โคตรแรงเลยกาโร่ โกเกสึ ulti อีกครั้งหนึ่งครับอือหือแปดล้านสองครับ ulti นี่พอๆกับกาโร่เลยนะโกเกสึเลยครับ เพียรู้สึกเหมือนว่ากาโร่เนี่ยจะอัพเยอะกว่าด้วยนะอัพเยอะกว่าโกเกสึอีกนะครับ นี่แน่ ก็มันเป็นคนของสมาคมปีศาจนะครับโกเคสึแต่ว่าก็โดนไซตามะจัดการไปด้วยนะครับเด็ดหัวมาด้วยนะ <laughs> โอเคก็ชนะเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับเก่งมากเลยว่ะคนคนนี้ แล้วตัวละครเขาเนี่ยโคตรสุดเลยนะครับก็ถ้าเทียบเป็นเงินในการเติมไปเนี่ยผมคิดว่าไม่ต่ำกว่าแสนนะ ก็ของพี่กายกับพี่เจเนี่ยก็น่าจะแสนกว่าแล้วนะครับแสนสองแสนแล้วแหละนะครับเติมกับเกมวันพันแมนไปนะก็เลยเขาถึงอาจจะไม่ค่อยอยากจะทำกันมั้งครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าไม่เห็นเขา เอ่อพี่กายไม่ค่อยจะลงคลิปของวันพันแมนแล้วนะครับก็เคยเห็นเขาพูดอยู่ในคลิปคลิปหนึ่งนะครับว่าถ้าในอนาคตเขายังเล่นอยู่เนี่ยก็อาจจะเติมนะครับแต่ว่า ไม่ค่อยเห็นเขาลงไงเขาอาจจะ ไม่อยากเล่นแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ โอเคนะครับคิงเปิดก่อนครับรอบนี้ เร็วกว่าแฟลชประกายแสงอีกเหรอ <laughs> แต่ว่าไม่ใช่คิงอุปกรณ์สามดาวนะครับแต่ว่าเร็วกว่าแฟลชประกายแสงด้วยนะซึ่งหน้ากากหวานจะเร็วกว่าแฟลชประกายแสงนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่าเท่าที่ดูมาก็น่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับ ตีไปครับไล่ล่ากันปกติ ไล่ล่าของกาโร่แรงมากเลยนะของเซิร์ฟไทยไม่แรงขนาดนี้นะครับเออถ้าว่าไปก็เซิร์ฟไทยยังเป็นแค่กรอบทองกันอยู่นะครับก็คือถ้าขึ้นกรอบแดงได้ก็น่าจะประมาณนี้แหละ อือหือสิบเอ็ดล้านครับ แรงดีว่ะติดกระดูกหักไปถึงสี่ตัวเลยนะครับ ผมชอบการต่อสู้ของแอนิเมชันทางด้านของโกเกสึมากเลยว่ะ อืมระเบิด damage ทั้งทีมเอาไม่ได้ระเบิดครับเพราะว่าซอมบี้แมนมันร่วงไปก่อนนะครับ กาโร่ไลลาไปสามล้านสี่ครับ จิกไปทีนึงครับสองล้านสาม เกียโรเนี่ยก็ถึกนะครับเป็นตัวละครที่เหมือนจะเอามายืนแทนซอมบี้แมนได้เลย นะครับฟื้นถึงสามครั้งนะ passive ของมันนะครับ แฟลชประกายแสงตีไปอีกหนึ่งครั้งครับชัวนะครับเกียร์โลตายลงไปครับแต่ว่ายังสามารถฟื้นได้อยู่นะครับฝั่งนู้นสามารถฟื้นได้สองตัวเลยนะครับก็คือซอมบี้แมนกับเกียร์โลเลย นี่แน่บึ๊บระเบิด damage ครับ โกเคสึโคตรแรงเลยครับ อาจจะแพ้เนี่ยรอบเนี้ย โกเคสึยังยืนไหวอยู่กาโลกันติไปครับ นี่นี่ครับตัวละครที่จะสามารถพลิกกลับมาชนะได้ก็คือทางด้านของโกเคสึกับกาโร่นะครับ ไอ้สองตัวนี้เป็นตัวละครที่ระเบิด damage โคตรแรงเลยครับ อืมซอมบี้แมนอุปกรณ์สามดาวนะครับเพี้ยเคยทำคลิปให้ดูแล้วนะ นี่แน่ระเบิด damage ครับ จิกไปทีนึงโหโกเคสึหายไปแล้วอ่ะน่าจะเป็นฝั่งเราที่เป็นฝ่ายชนะแน่นอนแล้วนะครับก็โกเคสึตัว damage หนักหายไปแล้วนะ แต่ฝั่งเราก็กาโร่หายไปแล้วนะครับ นี่จิกไปครับ นกจิกกันก่อนนะครับตอนนี้เลือดนกฝั่งตรงข้ามเลือดเต็มเลยประกายแสง ulti ไปครับหายไหม ยังไม่หายนะครับเลือดลดลงไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กาโร่ ulti ไปครับนกเกือบหายเลย ซอมบี้แมนสะบั้นแค้นไปหนึ่งครั้งครับเพีย นี่แน่แฟลชประกายแสงไล่ล่านี่ครับเพราะความเร็วของเขาเนี่ยต่ำกว่าทีมเรานั่นเองนะครับ ต่ำกว่าตัวแฟลชประกายแสงอ่ะนะครับแต่ถึงมันจะโจมตีเพื่อนเนี่ยแฟลชประกายแสงก็ไล่ล่าได้ครับ นี่แน่ เพียระเบิด damage ทั้งทีม มาเลยครับ ulti ของเกียร์โลเกียร์โลครับระเบิด damage โคตรเท่เลย ชึบแล้วเลือดก็จะหายไปนะครับเพื่อนๆสังเกตหลอดเลือดของทีมเรานะครับเลือดเลือดมันจะหายไปนะ นี่แน่ โกเสือ ulti ครั้งหนึ่งครับน่าจะจบแล้วโอเคจบจริงๆด้วยนะครับเพราะว่าเกียร์โลเนี่ยตายไปแล้วนั่นเองนะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเรื่องราวของคลิปในวันนี้นะครับก็ถ้าใครเนี่ยชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับก็ถ้ามีคลิปเรื่องราวแบบนี้อีกเนี่ยเดี๋ยวจะมาทำให้ดูกันอีกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะแฟนๆของเกมวันพั้นแมนทุกคนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปใหม่คลิปหน้านะครับก็สำหรับเรื่องราวของคลิปในวันนี้เนี่ยก็ต้องจบเพียงเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ